คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะพาไปส่องดีเทลชุดแต่งงานสักหน่อยค่ะหลังจากที่ว่าที่เจ้าสาวคนสวยเนี่ยเขามีการปล่อยภาพเบื้องหลังเป็นการตัดเย็บชุดเจ้าสาวมาให้ดูกันค่ะบอกเลยว่าเห็นแค่นิดเดียวคุณผู้ชมคะก็สวยอลังการแล้วนะคะสำหรับงานนี้ค่ะก็คือใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะคะสำหรับงานแต่งคู่รักซุปตาระหว่างคุณแพนเค้กเขมนิจกับพี่หมีหรือว่าพันตำรวจโทดร.ศักดิ์สุนทรค่ะที่มีการเตรียมจะจูงมือวิวาห์กันแล้วนะคะในวันที่10มิถุนายนนี้ค่ะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีการศึกษาดูใจกันมายาวนานกว่า10ปีแล้วนะคะท่ามกลางคำยินดีแล้วก็คำชื่นชมจากเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมวงการบันเทิงแล้วก็แฟนๆที่ทั้งลุ้นทั้งเชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยมีข่าวดีด้วยกันมาตลอดค่ะบอกเลยว่าคุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยออร่าเจ้าบ่าวออร่าเจ้าสาวเนี่ยจับกันแบบสุดๆค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะได้ยนโฉมความงามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเป็นลุคของนางในวรรณคดีสุดสวยเลยค่ะสำหรับว่าที่เจ้าสาวแพนเค้กนะคะที่สวยสง่ามากๆจริงๆค่ะมาในชุดไทยสุดวิจิตรอลังการภายใต้แบรนด์ตัดเย็บเสื้อผ้าโอกูตูสัญชาติไทยก็คือ เป็นแบรนด์ของ Finale Wedding Studio เป็นชุดศิวาลัย 1960 ค่ะก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากฉลองพระองค์ของพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะหรือว่าฉลองพระองค์อันวิจิตรงดงามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแล้วก็เป็นพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนี่แหละค่ะเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก ชุดฉลองพระองค์ของท่านนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อวันที่7มิถุนายนนะคะสาวแพนเนี่ยเขาก็เลยได้ปล่อยเป็นภาพชุดเจ้าสาวแบบเบาๆให้เราได้แบบยนโฉมนิดๆหน่อยๆผ่านทาง Instagram ส่วนตัวค่ะซึ่งเป็นรายละเอียดของชุดเจ้าสาวไม่ว่าจะเป็นการปักผ้าเอ่ยลูกไม้เอ่ยลวดลายต่างๆของชุดเอ่ยนะคะแต่ว่าเธอเองก็ ไม่ได้ปล่อยออกมาทั้งชุดเต็มๆนะคะก็คือไม่แอบเอาไว้ก่อนค่ะไม่ได้เห็นแบบเต็มๆก็คือคงจะต้องมีการอดใจรอดูวันจริงนะคะแม้ว่าเราจะได้เห็นเพียงแค่บางส่วนของชุดเท่านั้นมันก็อดที่จะตื่นเต้นแทนแบบว่าสาวแพนเค้กไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าเราก็ลุ้นด้วยอะไรด้วยนะคะทีนี้เราก็ต้องมาดูกันค่ะว่ามันจะสวยอลังการขนาดไหนถูกต้องไหมคะดาราสาวแพนเค้กเนี่ยก็ได้มีการแท็กไปขอบคุณคุณเจนสุดาปานโตด้วยนะคะมีการบอกว่าขอบคุณพี่เจนมากๆมากๆนะคะรักมากมายค่ะรักในทุกๆรายละเอียดเลยค่ะซึ่งถ้าหากเราสังเกตจากภาพสาวแพนที่ได้มีการปล่อยออกมานะคะคาดว่าคงจะมีมากกว่า2ชุดแน่นอนค่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะถ้าอยากจะเห็นเนี่ยคงจะต้องมีการรอดูวันจริงกันแล้วค่ะจะต้องมีการสวยออร่ามากๆแน่ๆคุณผู้ชมค่ะอดใจรออีกไม่กี่วันเท่านั้นค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม